ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
ธิดาธิดาเขามาแล้วเขามาแล้วเห็นไหมนั่น ไหนไหน เขามาแล้วเหรอโอ๊ยตื่นเต้นจังเลยเป็กกี้ เขาจะชอบฉันไหมอ่ะ ชอบสิเธอน่ะแอบหลงรักพี่เขามาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยเรียนน่ะจนตอนนี้จะเรียนจบอยู่แล้วอ่ะโอกาสมีไม่มากนะเธอต้องรีบไปสารภาพรักรุ่นพี่เข้าใจไหม แต่ว่าฉัน เธอดูหน้าฉันสิเป็กกี้ฉันไม่ได้สวยเหมือนเธอนะ ผิวฉันดำเป็นเมี่ยง แล้วฟันฉันก็เหยินมากด้วยอ่ะ เขาจะชอบฉันเหรอ ไม่ลองก็ไม่รู้นะจ๊ะธิดาเอาหน้าฉันเป็นกำลังใจให้ เขาจะต้องชอบเธอแน่ๆรีบเอาเค้กวันเกิดที่เธอทำเองอ่ะไปให้เขาเถอะ จริงด้วยฉันทำสุดฝีมือเลยนะเค้กรูปหัวใจ แล้วก็เขียนชื่อเขาไว้ด้วยอ่ะ หวังว่าเขาคงจะชอบ ชอบแน่นอนไปเร็วเข้าเขามาแล้วไปไปไปเดี๋ยวฉันไปหลบก่อนนะ จ้าจ้าขอบใจมากเลยนะเป็กกี้เธอเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยขอบใจจ้า รุ่นพี่คะ รุ่นพี่พบธรรมคะ ทางนี้ค่ะ หืม อ๋อ มีอะไรหรือครับ ฉันทำเค้กวันเกิดมาให้นะคะ หวังว่าพี่คงจะชอบนะคะ ฉันชอบพี่มากนะคะฉันรักพี่ค่ะ รัก โอ้ ขอโทษด้วยนะ พี่ไม่ชอบคนอัปรักษ์น่ะ ดูสิ ฟันก็เหยินตัวก็ดำ มาสารภาพรักพี่เนี่ยนะโอ้ยไม่เอาหรอก เค้กเคิร์กอะไรเนี่ยเก็บเอาไว้กินเองไป แต่รุ่นพี่คะ ฉันเต็มใจทำมาให้นะคะฉันทำตั้งแต่เช้าได้โปรดรับไปด้วยเถอะนะคะ พูดไม่รู้เรื่องหรือไงบอกว่าไม่รับ ได้ได้รับมาก็ได้ถ้าฉันรับมาแล้วฉันจะเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ดี นี่แน่ รุ่นพี่ ทำไมถึงได้ใจร้ายแบบนี้คะ <laughs> ทำไมถึงได้ใจร้ายแบบนี้ ก็พูดไม่รู้เรื่อง อัปลักษณ์แล้วยังไม่เจียมตัวเลยไปไป น่ารำคาญจริงๆอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ โอ้โห หน้าตาไม่สวยแล้วยังริอาจมาชอบคนหล่ออย่างเรา ใจร้ายมาก รุ่นพี่ใจร้ายมาก คอยดูนะ ฉันจะทำให้เขาหลงรักฉันให้ได้ คอยดู เฮ้ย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 พบทำแกดูผู้หญิงคนนั้นสิวะ สวยมากเลย สวยยังกับนางฟ้าแน่ ไหนวะ มีผู้หญิงสวยๆมางานนี้ด้วยเหรอ งานเลี้ยงเต้นรำนี่น่าเบื่อจะตาย นี่ถ้าแม่ไม่บังคับให้มาฉันไม่มาหรอกนะเนี่ย สวยจริงๆ สวยจริงๆ ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีฟ้านั่นน่ะ เธอเดินมาแล้ว เธอเดินมาแล้ว โอ้โห สวยจริงๆด้วยว่ะ ฉันน่ะเข้าไปทำความรู้จักก่อนนะ รับรองเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องตกหลุมรักฉันแน่ๆเลย ไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกเนี้ย ที่จะปฏิเสธรักฉันได้หรอก แกคอยดู อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมน่ะ ชื่อภพธรรมนะครับ แล้วคุณนะครับ ชื่ออะไร ฉันชื่อธิดาค่ะ โอ้ธิดา ชื่อเพราะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห งานวันเกิดแม่คุณเนี่ย ใหญ่จังเลยนะคะ พอดีฉันมากับคุณพ่อนะคะ นั่นไง คุยกับแม่คุณอยู่ตรงนั้น โอ้ ดีเลยครับ ดีเลย เค้กวันเกิดในงานของแม่คุณน่ะ ฉันก็เป็นคนทำเองนะคะ ไปดูกันไหม โอ้ ได้สิครับ ได้สิ ไปกันเถอะ ฉันทำเค้กมาเผื่อคุณอีกก้อนด้วยนะคะ นี่ไงคะ เค้กรูปหัวใจมีชื่อของคุณด้วย โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ แต่เอ๊ะ ผมว่าเค้กนี่มันคุ้นๆ เหมือนผมเคยเห็นที่ไหนเลยอ่ะ อ๋อ นั่นน่ะสิคะ คุณลองคิดให้ดีๆสิคะ ว่าเจอที่ไหน โอ้ ช่างเถอะครับ อย่าไปสนใจเลย ผมคง เห็นผ่านๆนะครับ โอ้โห แต่เค้กสวยมากเลยนะครับ สวยเหมือนคุณ มากเลยอ่ะ ผมชอบคุณนะครับ คุณธิดาชอบมากด้วย อ๋อ เราเพิ่งรู้จักกันไม่ใช่เหรอคะ คุณจะชอบฉันได้ยังไง ชอบสิครับ ผมชอบคุณจริงๆ คุณเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ คุณธิดา <laughs> เป็นแฟนเหรอคะ อ๋อ เอานี่ไปแทนก่อนก็แล้วกันนะ นี่แน่ หมายความว่ายังไงกันน่ะ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะคะ เมื่อ3 ปีก่อน ฉันเคยทำเค้กมาให้คุณแบบเนี้ย คุณก็ยังเอามาโปะหน้าฉันได้เลย จะบอกให้นะ ว่าฉันคือนางผู้หญิงอัปรักษ์ที่คุณเอาเค้กโปะหน้าวันนั้นนั่นแหละ แล้ววันนี้เอาคำบอกรักของคุณคืนไป ฉันไม่มีวันชอบไม่มีวันหลงรักผู้ชายสารเลวอย่างคุณอีกหรอก ไปแล้วนะ ผู้ชายสารเลว ฮะ นี่เธอคือผู้หญิงคนนั้นเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ผ่านไปแค่3 ปี เธอสวยเหมือนนางฟ้า เปลี่ยนจากนางผู้หญิงอัปลักษณ์เป็นผู้หญิงที่สวยมาก สวยหยาดฟ้ามาดินเลย โอ้ย ฉันอยากจะบ้าตาย โอ้ย ทำยังไงล่ะเนี่ย เธอถึงจะกลับมาหลงรักฉัน โอ้ย เสียใจจังเลย